เชิญท่านผู้ชมไปร่วมงาน Pet Expo Thailand สองพันสิบสาม ครั้งที่ สิบสาม นะครับ จัดวันนี้เป็นต้นไปจนถึง สอง มิถุนายนนะฮะ วันนี้ก็คือ สามสิบ พฤษภาคมตั้งแต่ สิบ โมงเช้าถึง สอง ทุ่ม ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะฮะ
วันอาทิตย์จะเป็นการประกวดกระต่ายสายพันธุ์แท้ทุกสายพันธุ์ค่ะ กรรมการเป็นชาวต่างชาติทั้งหมดนะคะ
นอกจากนี้ยังมีโซน Pet Village
Pet Village นำเสนอฟาร์มเลี้ยงสัตว์โซนใหม่ค่ะ อย่างเช่นหมูแคระวัวจิ๋วดงประดู่ แพะแกะ นี่ครั้งแรกเลย
มีประกวดน้องหมาจ้ำม่ำแต่สุขภาพดีโอ้อันนี้ก็ยากอีก <laughs> จ้ำม่ำด้วยสุขภาพดีด้วยปัจจุบันเนี่ยหมามีปัญหาเยอะนะฮะเหมือนคนเลยน้องไบร์ท
เป็นโรคอ้วน
เป็นโรคอ้วนนะฮะ ขณะเดียวกัน แลกเปลี่ยนพูดคุยตามภาษาคนรักสัตว์กับด็อกคลับ
คลับสำหรับคนรักสุนัข
แล้วก็มีเสวนาให้ความรู้เรื่องสัตว์เลี้ยงมากมายนะฮะมีมินิคอนเสิร์ตด้วยใช่ไหม
ใช่จากน้องไบรท์และน้องโซ่ เอ เอฟ เก้า นะคะ